น้องนิดหน่อย ตั้งแต่ตัดสินใจออกมาเฮ็ดแบบนี้นี่ความรู้สึกของเราเป็นจั่งใด
สบายใจค่ะ
สบายใจเนาะ
สบายใจมาก ส่ำเราอยู่กับธรรมชาติแหมจ้ะ
ครับ
สบายใจไปเลย แบบว่าเราก็เฮ็ดงานตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง
ครับ
เรา อั่น เรามักแบบ แบบนี้แหมค่ะ
อื
เรามักเฮ็ดแบบนี้
ม
มักสวน มักอิหยังแบบนี้
ครับ แล้วเราก็ได้กินผักที่ปลอดภัยนำเนาะ
แม่นเราเฮ็ดเองแม่นว่าเขาเจ้ารับซื้อก็แพง
รู้ที่มาที่ไปพร้อม อืม
ด้วยความที่ อั่น รับซื้อแบบราคามันก็สูงคือกัน
ตอนนี้ราคาเท่าใด
กิโลละเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท อืม แล้วสมมุติว่าหนึ่งแปลงของเราได้ทั้งหมดจักโลก่อ
ประมาณเก้าสิบค่ะ
เก้าสิบกิโล
แถวหนึ่งหมื่นแปด
หมื่นแปด
หนูก็
สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจ้วดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่พัทยาครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งไอเดียการปลูกตั้งโอ๋หรือคื่นช่ายครับ แบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งครับ นี่ในการเฮ็ดแปลงแบบนี้พี่น้อง ส่วนวิธีการเฮ็ดเฮ็ดจังใดนะครับ ผมมีเทคนิคจังใด แล้วก็การหาตลาดจังใดเดี๋ยวเราไปพบพ้อกับเจ้าของแปลงผู้ที่เฮ็ดครับผม สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ แนะนำตัวแหน่สวัสดีจังใดน้อ
ชื่อพัชรี คำภริยาค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิดหน่อยค่ะ
น้องนิดหน่อยเนาะ
ค่ะ
โอ้คืองามแต่น้องนิดหน่อย ความเป็นมาเป็นมาจังใดนี่เฮาค่อยได้มาเฮ็ดแปลงผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนี่
<laughs> ขอบคุณค่ะ อ๋อ อันนี้อะ อั่น ตั้งแต่หนูเฮ็ดงานโรงงานเนาะเมื่อก่อน แล้วทีนี้อะ
ครับ
หนูอะ ไอ้ ค่อนข้างที่แบบว่ามันมีปัญหาไอ้เรื่องโรงงานอิหยังประมาณนี้ พอดีพี่ชายก็เลยโทรหาว่ามาเฮ็ดงานนำกันบ่จั่งซี้แหมจ้ะ
ครับ อื
หนูก็เลยว่า
ม
เออ พอดีเลย หนูก็เลยมาเลยจ้ะ
ครับ ตอนเฮ็ดงานโรงงานน้องนิดหน่อยเฮ็ดงานเกี่ยวกับอิหยังครับ
เป็นฝ่ายผลิตจ้ะเป็นฝ่ายผลิตเลย
ฝ่ายผลิตติ อ๋อขอถามนิดนึง
ค่ะ
น้องนิดหน่อยจบอิหยังมา
ค่ะ บัญชีจ้ะ
จบบัญชี
ใช่ค่ะ
อ๋อ เราเฮ็ดงานโรงงานนี่โดนปานใดครับ
เฮ็ดงานโรงงานก็ประมาณปีสองปีจ้ะ
ปีสองปีอยู่นิคมใดน้อ
จ้ะ เอ่อ อยู่ อั่น ศรีราชาค่ะ
ศรีราชาติ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วที่นี่มีเหตุการณ์ออกจากโรงงานเพราะอิหยังครับ
เอ่อ มันกระท่อนกระแท่นแบบว่า ฝ่ายผลิตมันแบบว่ามันบ่นิ่งแหมจ้ะ แบบมันบ่ค่อยมีงานแบบนี้
ครับ
รายได้เราก็ลดลง
อืม ครับ
ค่าใช้จ่ายเราหลาย เราก็เลยตัดสินใจมาอยู่กับอ้ายดีกว่า
ครับ
เพราะว่า อั่นรายได้เราจั่งสิได้คงที่ไปเลยแบบนี้จ้ะ
อืม ครับผม ออกมาจากโรงงานได้จักปีแล้ว
ออกมา อั่น เกือบปีแล้วจ้ะ ได้ประมาณแปดเดือน
แปดเดือนติ
ค่ะ
ขอถามนิดนึงตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า
ค่ะ
โอ้พี่น้องเบิงวัยรุ่นทำเกษตรครับวัยรุ่นสร้างตัวนี่นะครับบัดที่นี่ตอนที่ตัดสินใจออกจากโรงงานมาตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงที่ว่าเฮามีงานเฮ็ดอยู่ดีๆแล้วแล้วมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเฮาได้ออกจากงาน
ปรับตัวหลายอยู่ค่ะ เพราะว่า อั่น เฮ็ดงานในโรงงานเนาะ เราอยู่ในไลน์ผลิตแล้วมันมีห้องแอร์ มีตึก มีหยัง แล้วพอมาอยู่หม้องนี้เราสิต้องมาเฮ็ดงานกลางแดดจั่งซี้
ครับ
ก็ปรับตัวอยู่ค่ะ ช่วงหนึ่งคิดว่า อั่น เราก็ลูกชาวนาคนหนึ่ง เราก็อาจจะเฮ็ดได้ล่ะมั้ง
ครับ
ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยลองมาอยู่ แล้วมันก็บ่ได้หนักถึงขนาดนั้น
อืม
เราก็อยู่ได้ค่ะ
อ๋อถามได้บ่ว่าตอนที่เฮ็ดงานอยู่โรงงานนี่เงินเดือนครั้งล่าสุดที่เราได้รับเนี่ยหลายปานใด
ครั้งล่าสุด มันประมาณหมื่นต้นต้นน่ะค่ะ
หมื่นต้นๆติ
ใช่ค่ะ
รวมโอทีรวมหยังไปรวมแล้ว
โอ ที มันบ่ค่อยมีแล้วค่ะ ช่วงท้ายท้ายที่หนูได้
อ๋อครับ
มันบ่มีแล้ว <chuckles>
บัดนี้พี่ชายก็เลย
แม่น
ชวนมา
จ้า
วันนี้พี่ชายชวนจั่งใดเราจั่งค่อยได้มา
พี่ชายบอกว่า อั่น คันงานบ่มีอิหยังบ่มีมาอยู่นำอ้ายบ่
ครับ
เพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ
งานบ่มีอยู่นี่มันมีงานให้เฮ็ดอยู่ มาอยู่นำอ้ายบ่ ลองเบิ่ง
ครับแล้วเป็นงานอิหยังพี่ชายได้บอกบ่
อั่น อ้ายบอกว่ามาเฮ็ดสวนกับพี่สะใภ้ เพราะว่าพี่สะใภ้บ่มีหมู่ ลองมาเบิ่งเผื่อเพิ่น
อ๋อ
อั่น เพิ่นรับคนอยู่ เพิ่นว่าจั่งซี้ หนูก็เลยว่า
ครับ
อั่น ลองไปเบิ่งก็ได้ เพราะว่าหนูอะเคยพาแม่มาตอน อั่น ปีใหม่ พี่ชายรับไปเที่ยวก็เลยพามาเบิ่งสวนนี้
ครับ
ก็แค่เดิน อั่น เบิ่งว่า เออ มันเป็นไม้ประดับ พอเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไม้ประดับจั่งซี้แค่เรายังบ่รู้วิธีว่าเราต้องดูแลมันจั่งใด
ครับ
เราก็ค่อยค่อยมาเรียนรู้นำเพิ่นเอา
อื
ค่ะ
มมาใหม่ๆความรู้สึกเป็นจั่งใดระหว่างความสะดวกสำบายที่ว่าเฮ็ดงานอยู่ในห้องแอร์แล้วมาอยู่จั่งมาอยู่ตากแดดแบบนี้
อยู่นี่มันก็สำบายใจเดะจ้ะ มันแบบว่าบ่ได้แบบว่า
อ้าวติ
จั่งใดล่ะ กดดันบ่อิหยัง
ครับ
บ่กดดัน อั่น รอบข้างอิหยังแบบนี้ เราอยู่กันแบบครอบครัวแหมค่ะ
อืม
อยู่กันแบบครอบครัวเราก็ อั่น มาอยู่มา
ครับผม
กินแบบครอบครัวดูแลกันไปค่ะ
ครับผม
ก็สบายใจ
ตอนนี้ ครับตอนนี้ถือว่าใกล้ครบหนึ่งปีแล้ว
ค่ะ
เป็นจั่งใดปรับตัวได้ยัง
ปรับตัวได้แล้วค่ะ
ปรับตัวได้แล้วติ
ค่ะ
อ๋อนี่พี่น้องสาวโรงงานครับอายุยี่สิบห้าปีเองพี่น้องบัดที่นี่แปลงที่อยู่ข้างหลังของน้องนิดหน่อยนี่เด้นี่ที่มาที่ไปเป็นมาจั่งใดนี่คือได้ปลูกผักแบบนี้นี่บ่เคยเห็นคือกันเด้
<chuckles> อันนี้บ่ค่ะ อั่น
ครับ
มันเป็นแรงบันดาลใจมาจาก อั่น สวนข้างข้างเพิ่นเฮ็ด อั่นไฮโดรเนาะ
ครับ ครับ
เพิ่นเฮ็ดไฮโดรโปนิกเนาะ
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยไอ้ หนูอะเห็นแล้วเอาคื่นช่ายอะมาลอง มาลองเฮ็ดเบิ่ง
อ๋อนี่ขึ้นช่ายเนี่ยแบบเนี้ย
แม่นแต่ว่าตอนนั้นยังเป็นเมล็ดพันธุ์อยู่
อืม
ก็เลยเอามาลองแบบจิ้มเบิ่งว่ามันคืนบ่ พอมันคืน
ครับ
มันงามบัดนี้ก็เลยว่าน่าสนใจ
เดี๋ยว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  แปลงข้างๆเป็นเฮ็ดผักอีหยัง
เพิ่นเฮ็ด อั่น เป็นสลัดจ้า แล้วบัดทีนี้มันมี
ครับ
อั่น คื่นช่ายมา อั่น มาปนนำ แบบว่า อั่นลอง
ครับ
ลอง ลองแหมจ้ะ
อ๋อเพิ่นก็เฮ็ดผักไอ้ไฮโดรโปนิกแบบนี้คือกัน
จ้า
แต่ว่าเพิ่นน่ะเฮ็ดเป็นผักสลัด
แม่น มีสลัด มี อั่น หลายอย่าง
ครับแต่ว่าไอ้คื่นช่ายนี่เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ด
ค่ะ เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดจ้ะ
อ๋อ
เราก็เลยลอง อั่น จิ้มเบิ่งว่าอั่นเฮ็ดแบบนี้อะมันสิคืนบ่
ครับ
มันสิงามบ่ จั่งซี้แหมจ้ะ
เอาจิ้มได้ไสเอาจิ้มจิ้มหม้องใด
ไอ้ คือเราเพาะ ลองเพาะน่ะแหมจ้ะลองเพาะจ้ะ
อ๋อที่ ครับ
แต่พอได้ อั่น แบบว่าเรามาคิดว่าเราอยากเฮ็ดน่ะ
ครับ
พี่อ้นก็เลย อั่น ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าคันเราเอา อั่น แบบนี้ที่เราสั่งมา
ครับ
เราสิประหยัดเวลาไปได้หลาย ดีกว่าเพาะ
อ๋อ
เราสิ อั่น ประหยัดเวลา
เกิดจากการสังเกตการเพาะเมล็ดที่เอาไปหยอดไปฝากเพิ่นไว้
จ้ะ
มันก็เลยขึ้นมันก็เลยงาม
จ้ะ จ้ะ
โอ้นี่เอาคือจังซี่บ่นี่นี่ที่เอาเอาไปลงถาดนี่บ่
แม่นจ้า
เอาเอามามาเบิ่งยาบาทเนี่ยเอาพาไปเบิ่งกันได้ปะไปไปเบิ่งวิธีการเอาลงกันได้ปะ
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นเป็นผู้ใดเนี่ยน้องนี่หน่อย
อันนี้เป็นพี่ชายค่ะ
พี่ไส้บ่โอ้นี่นี่พี่ไส้ผู้ที่ชักชวนเขาสู่วงการเอาให้จังใดเดี๋ยวขอขอเบิ่งข้างล่างนะครับ
จ้ะ อันนี้ค่ะ
อธิบายพี่น้องฟังเนี่ย
ข้างล่างนี่นะค่ะอั่น
ครับ
ก็แบบว่าให้ อั่น รากมัน อั่น หย่อนลงมาให้มัน อั่น ถูกน้ำให้ทั่วกันแหมจ้ะ
อ๋อใส่น้ำหุ้งแบบนี้เลย
จ้า
อ๋อนี่นี่ครับเป็นกลวยแบบนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เอามาลงน้ำแบบนี้อ๋อเนี่ย
พอลงน้ำแล้วเราก็กดให้มันลง อั่น ทุก ทุกอันนะคะ
อ๋อเพราะว่าตอนนี้ฟองน้ำเขายังมาให้ได้
ยังบ่ทันได้ดูด
บ่ได้ซับน้ำเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อเขาก็กดลงโอ้นี่เป็นแถวเลยพี่น้องนี่ครับหนึ่งร่องนี่ได้ยักถาดนี่
หนึ่งร่อง ฝั่งละหกถาดค่ะ
ฟังละหกถาด
ค่ะ
โอ้โอ้เฮ็ดดีครับพี่น้องนี่นี่เป็นไอเดียใหม่เลยพี่น้องเลยนี่เฮ็ดสำบายครับบ่ตากแดดพร้อมอยู่ในโฮมพร้อมอืมนี่คือเกิดจากการสังเกตที่ว่าเฮาเอาเมล็ดไปฝากเพิ่น
หกเจ็ด ค่ะ
แล้วมันสวยมันงาม
ค่ะ
มันสวยมันงามก็เลยเกิดไอเดียก็เลยไปเสนอพี่
ให้พี่อ้น
ให้พี่อ้นพี่อ้นเป็นผู้ใด
ค่ะ พี่อ้นเป็นเจ้าของสวนค่ะ
อ๋อเป็นเจ้าของสวน
เป็นเจ้าของสวน
ครับอืมไปที่นี่เพิ่นว่าจังไดฮะนี่
เพิ่นก็ว่าลอง
ลองเบิ่งติ
ลองเบิ่ง
เอาพอว่าลองปุ๊บเฮาเฮ็ดจังได
เพราะว่าลองเราก็ อั่น เตรียมเลยค่ะ
โครงสร้างเลย
พื้นที่โครงสร้าง
โอ้นี่มาอีกแล้วพี่น้องนี่ถาดนึงนี่นี่แบบนี้ครับนี่แบบนี้เลยได้หกได้หกถาดครับ
ก็พอดีจ้ะ
นี่โอ้ หนึ่งแปลงนี่ได้สองได้สองสองล็อกนี่พี่น้องตามที่เห็นนี่เนาะเดี๋ยวบ่าวยุติถามพี่ถามน้องนิดหน่อยนะครับว่ามีวิธีการเฮ็ดจังไดในการเตรียมแปลงนะครับแล้วมีเอ่อเฮ็ดโครงสร้างจังไดแล้วก็ใส่วัสดุอีหยังแน่นะครับผมเอาน้องนิดหน่อยพาพี่น้องเบิ่งโนว่าเฮาเฮ็ดอีหยังแน่เอายังยังโรงเรือนนี่เด้เฮาใส่หยัง
โรงเรือน โรงเรือนเราก็บ่มีหยังหลายค่ะ ไม้ไผ่หาได้ทั่วไป
ไม้ไผ่เนาะ อ๋อ
ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ สแลน
ครับสแลน
ส่วนมากอะมันสิเป็นโครงสร้าง อั่น ไม้ไผ่
ครับ
ส่วนมาก
โอ้เฮ็ดง่ายๆเลยเนาะ
จ้ะเฮ็ดง่ายง่าย
ก็คือ ตามที่เฮาหาได้
ค่ะ
อ๋อนี่สแลนมุงด้วยเอ่อไม้ไผ่เฮ็ดเป็นโครงสร้างขึ้นมานะครับแล้วเฮาเฮ็ดความสูงนี่สูงปานใดครับน้องนิดหน่อย
ประมาณสองเมตรค่ะ
สองเมตร
ใช่ค่ะ ประมาณสองเมตร
ครับคันเฮาต่ำกว่านี้ได้บ่
ต่ำกว่านี้แดดมันอาจจะร้อนเกินไปแล้วอั่น
ครับ
ผักเราอาจจะเป็นใบไหม้หรืออาจจะตาย
อืม อ๋อมันอยู่มันอยู่ใกล้เกินไป
แม่นค่ะ แล้ว อั่น น้ำมันอาจจะร้อนเกินไปแล้วเฮ็ดให้รากเปื่อย
อ๋อที่
ค่ะ
อ๋อคันคันสูงสิดีบ่นี่
สูงแบบนี้อากาศมันก็ถ่ายเทจ้ะ ถ่ายเท
อ๋อถ่ายเทได้ดีเออยังยังเฮายืนอยู่นี่คือลมพัดเย็นสำบายเนาะ
แม่นค่ะ ลมเย็นค่ะ
นะครับคันเฮาบ่ได้มุงสแลนนี่เด้มันนี่เป็นจังได
แดดเลยค่ะ แดดแรง มันก็สิแบบว่า
แดดแรง
อั่น ผักเราก็สิ อั่น เหี่ยว มันก็รับสภาพอากาศบ่ได้ เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าแดดมื้อนี้มันสิแรงส่ำใด
ครับ ครับ
ร้อนส่ำใด เรา เราบ่รู้เลย เราก็มุงไว้
ครับ
อย่างน้อยน้อยมันก็ อั่น ช่วย อั่น ต้นของเราได้ ต้นกล้าของเราได้จ้ะ
ครับผมอันนี้ถือยังมานี่ไอ้
อันนี้เป็นอั่น
พี่ร้อยถือยังมา
ปุ๋ยครับ
ปุ๋ยตี
ครับ
เป็นปุ๋ยยังครับ
อ่า ปุ๋ย เอ บี ครับ
อ๋อปุ๋ย เอ บี
ครับ ปุ๋ยที่ใช้เฮ็ดไฮโดรโปนิก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กำลังสีใส่บอกขึ้นยังไง
มันรั่ว
แม่นครับ แม่น
สีใส่เดี๋ยวอธิบายพี่น้องเมืองน้ำแนวว่าเพิ่นใส่ยังไงอันนี้อาหารของเขาก็คือปุ๋ย เอ บี แม่นบ่
ครับ
อืมเอาเลยครับส่วนอัตราส่วนเท่าใด
อ่า อันนี้คิดตามปริมาณน้ำที่มีอยู่ใน ในบ่อครับ
ครับเดี๋ยวไอ้นิดหน่อยขยับมาหาพี่ร้อยนิดนึงพอไม่อยู่ใกล้ๆกับพี่ร้อยโอเคบ่บ่ต้องดึงก็ได้เอาไว้หาเลยอยู่ใกล้ๆโอเค
ครับ ปริมาณ ปริมาณน้ำของเราประมาณ
ครับ
อ่า มันยาวเจ็ดเมตรเนาะ เจ็ดเมตร
ครับ
กว้างหกสิบเซน
ครับ
อ่า ประมาณ อ่า เท่าไหร่เนาะ <laughs> อ่า ลองคิดเบิ่งเอานะครับ เพราะว่าผมก็ลืมตัวเลขละ
ครับผม
ครับ มัน อ่า น้ำมันลึกสิบเซน
ครับ
กว้างคูณยาวคูณลึกครับ มันจะเป็นปริมาณ
ครับ
ปริมาณน้ำหนึ่งลิตร เราสิใส่อยู่ประมาณสามถึงห้าครับ แล้วแต่พื้นที่เนาะ
ครับ
ครับ
หลังจากที่เฮาผสมปุ๋ยเนาะปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ย เอ บี บ่
ปุ๋ย เอ บี ค่ะ
อ๋อปุ๋ย เอ บี เป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาก็จะคอยเอา ต้นพันธุ์ที่ใส่ถาดโฟม
ค่ะ
อ่ามาลงนะครับโอ้เฮ็ดดีเนาะแล้วด้านด้านนี้เด้ด้านนี้ก็เตรียมไว้คือกันบ่
ค่ะ ด้านนี้เตรียมไว้คือกันค่ะ
เตรียมไว้คือกัน
ค่ะ แล้วก็
อ๋ออันพุ่นก็แม่นบ่น่ะ
อันนั้นก็แม่นค่ะ แค่บ่ทันได้ปรับร่อง
อืมบ่ทันได้ปรับร่อง
ค่ะ
ครับผมอืมทั้งเบิดของเขานี่จักร่อง
ประมาณห้าสิบห้าค่ะห้าสิบห้าร่องค่ะ
ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าร่องอ๋ออันนี้คือคืออันนี้นี่เขาลงโดนไป
อันนี้ฝั่งนี้เราเพิ่งลงค่ะเพิ่งได้
ครับ
อั่น มามื้อวาน แล้วเราก็อั่น
ครับ
เพิ่งลง
ครับ
แต่ อั่น มันก็สิมีฝั่งพู้นที่เราลงไว้ก่อนแล้ว อันนั้นก็คือแปลงแรก
อ๋อฟังพูดเขาลงไว้แล้ว
ค่ะ
อ๋อพุ่นน่ะเออพี่ถามหน่อยนิดหน่อยเป็นเขาคือยังตัดสินใจลงหลายแต่เขาได้ตลาดจังใดเขาค่อยได้เอามาลงหลายขนาดนี้
ตามออร์เดอร์ค่ะ
ตามออเดอร์ที่
เพราะว่ามีคนสั่งเข้ามาเราก็เฮ็ดตามออร์เดอร์ ออร์เดอร์มาเท่าใดเราก็เฮ็ดลงตามที่ลูกค้าสั่งเลย
ครับ เอาแบบใดขยายความนิดนึง
เออ แบบว่า อั่น คือแบบว่าลูกค้าสั่งมา อั่น กะประมาณเวลาของเรา เราก็สิได้
ครับ
อั่น ส่งให้เพิ่นเท่าใด เพิ่นอยากได้เท่าใดแบบนี้
ครับ
เราก็ค่อยค่อยลงตามออร์เดอร์ คือจั่งต้นพันธุ์นี่ เรามีออร์เดอร์ไว้แล้วแม่นบ่
ครับ
เราก็สิ อั่น แบบว่า สั่งมาทุกอาทิตย์
อื
ทุกอาทิตย์
มครับ
ค่ะ
ตอนนี้ออเดอร์เขาหลายปานใด
เอ่อ ประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลต่อหนึ่งวัน
ต่อ ต่อมือ
ค่ะ
ป๊าดต่อมือโอ้พี่น้องแล้วหนึ่งแปลงของเฮานี่
ค่ะ
หนึ่งแปลงนี่มันมีสองล็อกเนาะ
ค่ะ
เฮานับแบบใดเฮานับอันนี้เฮานับจากแปลงนี่
อันนี้หนึ่งแปลงสองล็อกก็ประมาณ
หนึ่งแปลงสองล็อก
ค่ะ
มันได้จากโล
ประมาณเก้าสิบ
เก้าสิบโล
ค่ะ
ก็จะได้เป็นมือพอดี
ค่ะ ได้เป็นมื้อพอดีเลย
อ๋อหนึ่งวันก็ออกหนึ่งแปลงสิบ่
ค่ะ
อ๋อมีทั้งหมดห้าสิบห้าห้าห้าสิบห้าสิบแปลง
ค่ะ ค่ะประมาณห้าสิบห้าแปล้ง
โอ แล้วความยาวนี่มีผลบ่หรือว่าต้องเฮ็ดทอกันความยาวของแปลงเขานี่
อืม อันนี้ อั่น แล้ว แล้วแต่ อั่น คนที่สิเฮ็ดเนาะค่ะ แต่อันเนี้ยเรา อั่น เลือกที่สิเฮ็ดแบบให้มันลง อั่น ได้ประมาณนี้ เขาก็กะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือ
กะเอาว่า อั่น อันนี้กะประมาณจักโล จักโลเราสิใส่เท่าใด
อื
กะประมาณเอาเลย
ม ครับผมโอ้นี่กาวเลยพี่น้องเอาจำนวนกะ
ค่ะ
นะว่าหนึ่งแปลงหรือหนึ่งร่องนี่ได้จักโลเฮาก็เฮ็ดความยาวของแปลงส่ำนั้นเลยแล้วพี่น้องสิเฮ็ดยาวกว่านี้ก็ได้
แม่น ได้ค่ะได้
แต่ว่าการจัดการก็อาจสิยากในอย่างน้อย
แม่นค่ะ
เนาะ อันนี้คือแปลงเพิ่งลงเมื่อวานนี้
แม่นค่ะ
นะครับผมมื้อนี้ก็สิเตรียมมั้งมันบ่นี่
น่าจะเต็มค่ะมื้อนี้
ครับ
น่าจะเต็ม อาจจะฮอดนี้ค่ะ
ครับผม
แล้วก็สิ้
โอ
เริ่มร่องไปเรื่อยเรื่อยค่ะ
ครับผม ครับป่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งแปลงที่
ได้ค่ะ
ที่เฮ็ดเฮ็ดก่อนหน้านี้เนาะ
ได้ค่ะ
ป่ะไปเบิ่งเลย
ค่ะ
โอ้เฮ็ดดีครับพี่น้องใครเห็นโรงเรือนใส่ไม้ไผ่คือกันนี่แหละครับนี่ ตอนนี้เขามาในโรงเรือนป๊าดคืองามแท้
ค่ะ อันนี้ก็คือ อั่น ลง ลงแบบ แบบนั้นเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงไว้ประมาณสองอาทิตย์แล้ว
สองอาทิตย์แล้ว
ค่ะ
โอ้เนี่ย
อันนี้ก็คือลงสองอาทิตย์แล้ว
อืม
ก็สิอั่น
น้องนี่หน่อยเบิ้งเปิดเบิ้งความสวยงามของเขาแน่เฮาเบิ้งได้บ่
เบิ่งได้ค่ะ
หรือว่าเฮายกทั้งฐานเลยหรือว่าเฮายกสิ
ยกจั่งซี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้อะมันโตช้าเพราะว่าเราอะพึ่ง อั่น รู้ว่ารากมันน่ะบ่เดิน เราก็เลย อั่น พึ่งสิมาตัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เพราะว่า อั่น เราก็ค่อยค่อยเรียนรู้ไปเนาะ
ครับ คือเฮ็ดตอนแรกคือบ่ได้ตัดบ่ได้ตัด
บ่ได้ตัดเลยค่ะ แบบ
บ่ได้ตัดกล้วยแม่นบ่
จุ่มลงเลย แม่นค่ะ
โอ
จุ่มลงเลยแล้วบัดทีนี้เราก็สังเกตว่าเป็นหยังมันคือบ่
้
บ่ใหญ่ เป็นหยังมันคือเสีย เราก็เลยมา
ครับ
อั่น ไล่เบิ่ง อ๋อ รากมันเดินออกบ่ได้ มันลงน้ำบ่ได้ เราก็เลยมาช่วยมัน
อื
มาตัดตูดช่วยมัน
ม
เพราะว่าลงอันนี้แล้วเราก็ตัดได้แค่
ครับ
อั่น ร่องกลางเนาะ
ครับ อันนี้ถือว่าสมบูรณ์บ่นี่
อันนี้สมบูรณ์ค่ะ
สมบูรณ์ติ
ค่ะ อาจจะมีใบไหม้นิดนึง อันนี้อาจจะเป็นช่วงใบแรก
ครับ
ใบแรกที่มัน อั่น ดูดน้ำบ่พออิหยังประมาณนี้ค่ะ
อืมโอ้นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือให้ปุ๋ยทีเดียวเลย ตามที่ได้อธิบายพี่น้องฟัง ก็คือบ่ได้เปลี่ยนหยังเขาอีกเลย
บ่ค่ะ บ่ได้เปลี่ยนเลย
ยกเว้นว่าฝนตก
แม่นคันฝนตกเราก็
อ๋อ
อั่น มาเปลี่ยนน้ำ อาจสิเติบโตช้าจักหน่อย แต่ว่าเราก็ต้องช่วยมัน
ครับผม อันนี้นี่ก็สิจักโลนี่น้องน้องนี่หน่อย แถวนี้
แถวนี้ก็ คันแปลงนี้กะประมาณได้ อั่น แปดสิบเก้าสิบแล้วค่ะ
แปดสิบเก้าสิบโล งามเนาะพี่น้อง โอ้ มันเฮ็ดยากบ่พี่ถามเนี่ย
สำหรับหนูหนูก็ว่ามันบ่ยาก
บ่ยากติ
บ่ยากเพราะว่า อั่น เราก็ค่อยค่อยเรียนรู้ไปพร้อมมัน
ครับ
ค่อยค่อย ค่อยเรียนรู้ไปว่าผิดพลาดหม้องใดบ่
ครับ
อั่น เจริญเติบโตแบบใด เราก็ค่อยค่อยเรียนรู้กันไป
อืม ครับผม
เพราะว่าถ้าเรามาจริงจังอีหลีเราก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกัน
ครับ อันนี้คือชุดแรก
ชุดแรกค่ะ
ชุดแรกที่จะออกสู่พี่น้องแล้วก็ปลูกมาได้สองสัปดาห์สองสัปดาห์แล้ว แล้วมันมีเขาเรียกว่ามีโรคมีหยังต่อกับผักตั้งโอ๋หรือว่าคื่นช่ายเฮาบ่
ถ้า อั่น เป็นโรคนะคะ มันก็สิมีแมลงกับ อั่น เชื้อรา
แมลงกับเชื้อรา
ใช่ค่ะ
แมลงนี่ก็คือควบคุมได้
ควบคุมได้ค่ะ
แต่ว่าเชื้อราเฮ็ดจั่งใด
เชื้อรา มันจะมี อั่น ต้นที่เป็นเชื้อรา อั่น ชุดก่อนที่หนูเอาออกอะ
ครับ
มันสิเป็น อั่นแบบว่า
คันเราเจอเนี่ยครับ
มันสิเป็น อั่น หม้องใยราหม้องนี้เลยค่ะ ใยรามันสิขึ้นหม้องนี้ แล้วเราก็ อั่น แบบว่ามันเปื่อยแล้วมันเป็นรา เราก็เอาออก
ถอดออกเลย
ถอดออก
บ่เสียดาย
ถอดออกทำความสะอาด บ่เสียดายค่ะ
ถอดออกแล้วคือเอาไปถิ่มเลยเป็นบ่ฮึจั่งใด
ค่ะ ถิ้มเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นรา
อ๋อ
เดี๋ยวมันสิลามไปใส่ต้นอื่น
ครับผม
ค่ะ
แล้วในเรื่องของการบำรุงเด้ทีนี้
บำรุงก็มี อั่น มีใส่ อั่น มีฮอร์โมนค่ะ ฮอร์โมนไข่
ฮอร์โมน ฮอร์โมนไข่ครับ
นม ค่ะ
ฉีดพ่นให้เขา
แม่นค่ะ
อ๋อเราพ่นบ่อยบ่
อืม บ่บ่อยค่ะ
บ่บ่อยติ
ค่ะ
ก็ดูแลบ่ยากเดะล่ะพี่น้องแต่ว่างามระหว่างการที่เราเคยเฮ็ดพื้นดินกับเฮ็ดน้ำอันนี้น้องนิดหน่อยอันใดที่ว่ามันเฮ็ดง่ายแล้วก็สะดวกสบายแล้วก็ประหยัดเวลากว่ากัน
สำหรับหนู หนูว่าเฮ็ดน้ำ เพราะว่าคันเฮ็ดดินน่ะ แมลงมันก็สิหลาย เชื้อโรคมันก็สิหลาย หนูก็เลยว่าน้ำมันอาจสิดีกว่า
อืม ครับ
ค่ะ
น้ำสิดีกว่าประหยัดเวลาพร้อม
ประหยัดเวลา แม่นค่ะ
แล้วก็เฮ็ดบ่ตากแดดพร้อม
แม่น
แล้วก็ขยายแปลงนี่แปลงพี่น้องมึงพู้นน่ะไปเบิ่งทางพู้นไปเอาพู้นก็แม่นบ่น่ะ
แม่นค่ะ
ป๊าดเพิ่นเตรียมไว้พุ่นน่ะพี่น้องที่เห็นด้านหน้าของน้องนิดหน่อยครับนั่นก็จะเป็นแปลงที่เตรียมไว้ก็สิลงคือกันบ่ได้ลงทีเดียวเนาะน้องนิดหน่อยเนาะ
บ่ค่ะตามออร์เดอร์ค่ะ
ลงตามออเดอร์เนาะ โอ้ตอนนี้เพิ่นมีออเดอร์ไว้แล้วครับอืมจั่งใด๋สิเฮ็ดพอล่ะเนี่ยน้องนิดหน่อยนี่
อันนี้ก็ค่อยค่อยไปเรื่อยเรื่อยค่ะ
อันนี้แปลงนี่ซ้ำกันหมดเลย
ส่ำกันค่ะ
เนี่ยพี่น้องพ่อเฮ็ดปลูกครั้งแรกนี่ก็สิเริ่มรู้ครับว่าต้องปรับต้องแก้ไขจุดใดแต่ว่าพี่ว่ามันเป็นอีกหนึ่งอาชีพเลยนะนี่
เนี่ย
เนี่ยโอ้ยสวยงามสวยงามมึงติล่ะสมบูรณ์อ๋อนี่นี่รากเขาเดินดี
ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ก็
อันนี้ขนาดเขาเขาตัดตัดก้นหน่อยให้ก้น
ก็ตัดน้อยคือกันค่ะ
ตัดหน่อยเห็นบ่
ค่ะ เพราะซุมนี้ลงพร้อมกันเบิดเลยค่ะ
อืม
ลงพร้อมกัน
ครับ
แล้วก็สังเกต สังเกตเบิ่ง
ครับ
ว่าอั่น ทางนั้นมันอาจจะถูกแดด
ครับ
ถูกแดดแรงแล้วมันเปื่อยก็เลย อั่น โตช้า
ครับ
ทางนี้ก็คือเรารู้ทัน เราก็เลยขึงสแลนใส่
อ๋อเนี่ย
อันนี้ก็เลย
มันเป็นสองแปลง
ค่ะ
มันเป็นสองแปลงพี่น้อง
ตอนแรก อั่น อันนี้อะบ่ทันได้เอามาใส่
ครับ
แดดมันก็สิส่อง แดดยามเช้ามันก็แรงอยู่เดะ
ครับ
ร้อน
และอีกอย่างหนึ่งคือบ่าวอยู่สังเกตพี่น้องแปลงของเพิ่นนี่เพิ่นบ่เฮ็ดชนกันแล้วก็บ่เฮ็ดให้ให้โฟมนี่เขาเขารู้สึกว่ามันแน่นเนาะ
แม่นค่ะ
นะเพราะว่าเวลาลมพัดนี่จะเห็นว่า อ่า แปลงโฟมหรือว่ากล่องโฟม เขาสิเคลื่อนไปตามแรงลมเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋ออันนี้มันมีผลดียังไงน้องนิดหน่อย
ก็มันช่วยให้ อั่น คันโฟมมันบ่ติด มันก็สิ
ครับ
อั่น เฮ็ดให้ อั่น รากตามน้ำไปได้เรื่อยเรื่อย แบบน้ำลด นี่ก็ลดไปนำ คันมันแน่นมันก็สิค้าง
อา
คันมันแน่นเลยมันก็สิค้างไปเลย้แหมจ้ะ
โอ ครับ ก็ก็ถือว่าให้ให้เขาได้โอนเอนตามตามแรงลมเด้พี่น้องนี่อย่างบ่าวยุทธมองเห็นนี่ครับก็สิโยกเยกโยกเยกตามแรงลมนี่ครับอืมโอ้เฮ็ดดีครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
แล้วโดนปานใดเราค่อยสิเก็บผลผลิตได้เนี่ยน้องนิดหน่อย
ถ้าเป็นคื่นช่ายประมาณหกสิบวัน
หกสิบวัน
ค่ะ แต่เราซื้อแต่เราซื้อเวลามันมายี่สิบวัน
หกสิบวัน
เราซื้อเวลา
อ๋อสั่งสั่งเพิ่นมา
แม่น เราซื้อเวลามันมายี่สิบวัน
อา ครับ
เราก็สิได้เก็บประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้ามื้อ เราก็เก็บได้ค่ะ
อ๋อ นี่ นะครับ อันนี้เหลืออีกจักมื้อเราสิได้เก็บนี่ อันนี้สองสัปดาห์แล้ว
อันนี้ประมาณสองสัปดาห์แล้วค่ะก็อีกประมาณกลางเดือนหน้า
ครับ
ประมาณต้นต้นกลางกลางเดือนหน้าเราก็ได้เก็บแล้ว
ครับผม นี่ก็สิได้เก็บผลผลิตแล้วพี่น้อง รอสู่อ่า ลูกค้าแล้วนะครับ อืม น้องนิดหน่อย ตั้งแต่ตัดสินใจออกมาเฮ็ดแบบนี้นี่ ความรู้สึกของเราเป็นจั่งใด
สบายใจค่ะ
สบายใจเนาะ
สบายใจมาก
เอามาทางพี่มาทางพี่สิสบายใจขนาดใดบ่าวอยู่สิถามแหน่เอออยากถามความรู้สึกแล้วก็เบิ่งจากสีหน้าแล้วก็รอยยิ้มนะครับ สบายใจจั่งใดเป็นจั่งใด
มันก็แบบส่ำเราอยู่กับธรรมชาติแหมจ้ะ
ครับ
สบายใจไปเลย แบบว่าเราก็เฮ็ดงานตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง
ครับ
เรา อั่น เรามักแบบ แบบนี้แหมค่ะ
อื
เรามักเฮ็ดแบบนี้
ม
มักสวน มักอิหยังแบบนี้
ครับ แล้วเราก็ได้กินผักที่ปลอดภัยนำเนาะ
แม่นเราเฮ็ดเองแม่น
รู้ที่มาที่ไปพร้อม อืม ห่าเที่ยพี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดนำจั่งซี้ มันเฮ็ดยากหรือเฮ็ดง่ายสำหรับนิดหน่อยแล้วนี่
สำหรับหนูก็คือเฮ็ดง่าย
เฮ็ดง่ายติ
ง่ายค่ะ มันบ่ถึงขั้นว่ายาก แล้วมันก็บ่มีวิธีที่ยุ่งยากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม แล้วเราเฮ็ดแล้วเราไปไส ไปธุระหม้องอื่นได้บ่
ไปได้ค่ะ
ปล่อยไว้ได้คือกัน
ปล่อยไว้ได้ค่ะ
อ๋อ
ปล่อยไว้ได้คือกัน
ครับ บัดทีนี้เราเรื่องในเรื่องของรายได้เดะ เพราะว่าก็ต้องเชื่อเหลือเกินว่าเราเฮ็ดเราก็ต้องการในเรื่องของรายได้ คิดว่าในอนาคตข้างหน้านี่ตั้งโอ๋ในการปลูกแบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนี่ มันสิเติบโตหรือมันสิเป็นจั่งใดในความรู้สึกของนิดหน่อย
หนูว่าน่าจะเติบโตค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาเจ้ารับซื้อก็แพง ด้วยความที่ อั่น รับซื้อแบบราคามันก็สูงคือกัน
ตอนนี้ราคาเท่าใด
กิโลละเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท อืม แล้วสมมุติว่าหนึ่งแปลงของเราได้ทั้งหมดจักโลเกาะ
ประมาณเก้าสิบค่ะ
เก้าสิบกิโล เก้าเก้าเท่าไหร่ เก้าสองสิบแปด
อืมเก้าสองสิบแปด
เก้าสองสิบแปด เป็นจักบาท
แถวหนึ่งหมื่นแปด
หมื่นแปด
หนูกล้าถึกบ่
ถึงว่า
<laughs> หนูกล้าถึกบ่
เออ นะครับ แล้วก็เฮ็ดด้วยความอิสระด้วยความสบายใจด้วยความสุขใจ
ค่ะ
เนาะก็สามารถที่จะไปประกอบเป็นอาชีพได้ แม่นบ่
ค่ะ
นะครับผมเอาหาเทียพี่น้องเพิ่นอยากติดตามเดี๋ยวมีช่องทางให้เพิ่นติดตามบ่อยากติดตามตามเบิ่งตั้งโอ๋เนี่ยมันมีช่องทางให้พี่น้องได้ติดตามบ่หรือว่า
เออ
เฮฮาการ์เด้นบ่
ใช่ค่ะ เฮฮาการ์เด้นเลยค่ะ
อืมเฮฮาการ์เด้นเลยเนาะ
ตาม ใช่ค่ะ
นะครับผมหรือเพิ่นอยากมาเยี่ยมชมแปลงสิได้บ่
มาได้ค่ะ อยู่ไอ้หลังตลาดสี่ภาค
ครับ
ทางเลียบรถไฟ
ครับผม
ค่ะ
ขันมานี่ได้เพิ่นสิโทรหาผู้ใด
โทรหาพี่โอนได้เลยค่ะ
โทรได้เลยเนาะ
ค่ะ
โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้สุดท้ายแล้วอยากให้น้องนิดหน่อยฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องเนี่ยเชิญครับ
สำหรับคนที่อยากเฮ็ดเนาะค่ะ ก็ อั่น ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ ในสิ่งที่เรามัก เราก็ลองเฮ็ดเบิ่ง
ครับ
อั่น มันอาจสิเป็นรายได้เสริมของเราก็ได้
ครับ
ค่ะ
อืมแม่นเด้เนาะ
แม่นค่ะ
รายได้เสริมสำหรับพื้นที่ผู้ใด
สำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัด
มีพื้นที่จำกัด
เราก็สามารถเฮ็ดได้
อืม ครับแต่พี่เชื่อว่าหลังจากตั้งโอแล้วก็สิมีผักอย่างอื่นที่สามารถปลูกแบบนี้ได้
แม่นค่ะ
นะครับผมโอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณน้องนิดหน่อยหลายๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเฮฮาการ์เด้นนะครับผมที่ให้โอกาสบ่าวยุทธพาจ้วดมานำเสนอเรื่องราวดีๆให้กับพี่น้องได้เอาไปเบิ่งเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างอีกหนึ่งอาชีพที่พี่น้องสามารถนำไปประกอบอาชีพได้สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณน้องนิดหน่อยหลายๆครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ